สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องสมบัติการเปลี่ยนหมู่ สอนโดยคุณครูสกุลรัตน์พันสายหรือว่าคุณครูน้ำหมอก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ สมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกนะคะ จำนวนก็คือการนำจำนวน 3 จำนวนมาบวกกัน หรือมากกว่า 3 จำนวนก็ได้ เราอาจจะบวกจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 ก่อน แล้วค่อยไปบวกจำนวนที่ 3 หรือเราจะบวกจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 แล้วค่อยมาบวกจำนวนแรกก็ได้ เราก็จะได้คำตอบเท่าเดิม เราเรียกสมบัตินี้ว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกนั่นเองค่ะ ยังไงแล้วฟังแบบนี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างแรกค่ะ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกนะคะ ให้พิจารณาโจทย์ทั้งสองจำนวนนี้ นักเรียนเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นไหมคะ เห็นอะไรที่แตกต่างกันไหม ความแตกต่างของทั้งสองจำนวนนี้นะคะ ไม่ใช่ตัวเลข ตัวเลขทั้ง3ตัวนะคะ ตัวเลขทั้ง3จำนวนยังเหมือนกันนะคะ ทั้ง2โจทย์ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือวงเล็บ วงเล็บจะเป็นตัว แยกจำนวนออกจากกัน คือเป็นการแยกในที่นี้ก็หมายถึงว่าการจัดหมู่ในการบวกก่อนบวกหลัง การใส่วงเล็บก็หมายถึงว่าเราจะต้องทำในวงเล็บก่อนเสมอนะคะ มาดูตัวอย่างแรกเลยค่ะ 14 บวก 50 แล้วก็บวก 6 นะคะ วงเล็บจะครอบที่ 14 บวก 50 ก่อน นั่นแสดงว่าเราจะต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อน เราก็จะได้เป็น 64 บวก 6 6 ก็คือตัวข้างหลังนะคะ มาบวกทีหลังนะ เราก็จะได้คำตอบได้เป็น 70 นั่นเอง ทีนี้โจทย์ข้อที่ 2 เหมือนกันค่ะ 14 บวก 50 บวก 6 แต่ว่าวงเล็บอยู่คู่หลังใช่ไหมคะ เห็นไหมจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 ติดวงเล็บไว้ นั่นแสดงว่าเราจะต้องทำการบวก คู่หลังก่อน ก็คือ 50 บวก 6 นั่นเอง 50 บวก 6 ก็จะได้เป็น 56 14 ก็ติดไว้ข้างหน้า เราก็มาบวกทีหลังได้เป็น 70 นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า ไม่ว่าเราจะบวกจำนวนคู่หน้าหรือคู่หลังก่อน คำตอบที่ได้ก็จะได้เท่าเดิม เพราะฉะนั้น สมบัติการเปลี่ยนหมู่นี้จึงสรุปได้เลยว่า ไม่ว่าเราจะบวกจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 ก่อน หรือจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 ก่อน คำตอบที่ได้ก็ย่อมเท่ากันนะคะ เราเรียก สมบัตินี้ว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกนั่นเองค่ะ เรามาดูสมบัติการเปลี่ยนหมู่การคูณบ้างค่ะ ในสมบัติการเปลี่ยนหมู่การคูณนี้จะมีลักษณะคล้ายกับสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกทุกประการ แต่แค่เปลี่ยนเครื่องหมายเท่านั้นเอง ก็คือเราสามารถทำการคูณไม่ว่าจะเป็นจำนวน 3 จำนวนหรือมากกว่านี้ได้ โดยการใช้การเปลี่ยนหมู่การคูณ ไม่ว่าเราจะคูณจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 ก่อน แล้วค่อยไปคูณจำนวนที่ 3 หรือเราจะคูณจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 แล้วค่อยกลับมาคูณจำนวนที่ 1 คำตอบที่ได้ย่อมเท่ากันนะคะ เราเรียกสมบัตินี้ว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณ ให้พวกเราพิจารณาโจทย์ทั้ง2โจทย์ ก็คือ 4 คูณ 9 คูณ 10 ความแตกต่างของทั้ง2โจทย์นี้ก็คือการใส่วงเล็บ ใส่วงเล็บคู่หน้ากับการใส่วงเล็บคู่หลัง ทีนี้มาดูการหาคำตอบของโจทย์แรกก่อน ก็คือ 4 คูณ 9 คูณ 10 ถ้าหากเราเจอวงเล็บนะคะ เราจะต้องทำการคูณในวงเล็บก่อนเสมอ เราก็จะเอา 4 ไปคูณ 9 ก่อน คำตอบก็คือ 36 แล้วไปคูณ 10 ทีหลังนะคะ ทีนี้เราจะนำ 36 ไปคูณ 10 ก็จะได้เป็น 360 โจทย์แรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาดูโจทย์ที่ 2 กันบ้าง 4 คูณ 9 คูณ 10 เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนแค่วงเล็บ วงเล็บติดที่คู่หลังนะคะจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 นะคะ เราก็จะทำการคูณในวงเล็บก่อน จะเห็นว่า 9 คูณ 10 ก็จะได้เป็น 90 แล้วก็คูณ 4 กับตัวที่อยู่ข้างหน้า ทีนี้ 4 คูณ 90 ก็จะได้เป็น 360 นั่นเอง สังเกตว่า 2 จำนวนที่เราได้มาตรงกัน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะคูณจำนวนที่ 1 ก่อน ขออภัยค่ะ ไม่ว่าเราจะคูณจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 ก่อนแล้วค่อยคูณจำนวนที่ 3 หรือจะคูณจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 ก่อนแล้วค่อยคูณกับจำนวนที่ 1 คำตอบที่ได้ย่อมเท่ากัน เราเรียกสมบัตินี้ว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณนั่นเองค่ะ หากนักเรียนไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้ และก่อนจบคลิปนี้คุณครูขอฝากให้พวกเราทำใบงานที่ 1.5 ให้เรียบร้อยแล้วส่งคุณครูด้วยนะคะไปเลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะทำใบงานนะคะ คุณครูขอฝากอีกเรื่องหนึ่งก่อน ในเรื่องของสมบัติการเปลี่ยนหมู่นี้เราจะใช้ได้แต่กับการคูณกับการบวกเท่านั้นนะคะ เราจะใช้กับการลบการหารไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ทีนี้เรามาทำใบงานที่ 1.5 เรื่องสมบัติการเปลี่ยนหมู่กันเลยค่ะ ในการทำใบงานจะมีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ คุณครูจะแทรกตัวอย่างเข้าไปให้ด้วยนะคะ แต่ว่านักเรียนไม่ต้องลอกตัวอย่าง ทำแค่ 4 ข้อลงในสมุด แล้วก็ส่งภายในวันที่คุณครูกำหนดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ